กูตื่นตลอดทั้งๆที่ไม่ได้เป็นไรอะลุกขึ้นมานั่งเฉย
ใช่กลาง
อ่า
แล้วขืนขืนจะนอนก็นอนไม่ได้อีก
ต้องจัดให้ลูกผมหน่อยนะอาจารย์เอาจัดแบบครบสูตรเลยนะตัวเล็กอะ
ครบสุดเลย
รักลูกจัดให้มันหน่อย
นอนสะดุ้งเรื่อยอะ
ใช่มันชอบตื่นกลางดึกเลยดิ้นไอ้อย่างที่บอกอาจารย์อะมันนอน
ต้องถามเขาจริงๆอ่ะ
แขนชูตลอด
ต้องถาม
เขานอนแขนชูเลยอะ
เออ แขนมันชูตลอดอะแล้วก็หัวกายแล้วก็เห็นว่า
เขาเขาเมื่อยตรงนี้ไงคอทุกอย่าง มันกดประสาทไง
เป้เป้ไป
เป้เป้สำคัญที่สุด
วันเอาวัน
ถ้าเป็นผมเป็นเจ้ากระทรวงผมด่าตายห่าเลยนะ แม่งเห็นเด็กโอ้โหบางทีมัน
โอ้โหมันหนักมาก
แบกไม่ไหวมันลากเลยอ่ะ
ทุกวันนี้เป็นเป้แบบลากจาน
กระเป๋าแตกหมดอาจารย์เออพังหมดเละ
ลากยังพังอ่ะ เป้มันลากไม่ถึงปีนะยังเก่งเจ็ดเดือนก็ต้องเปลี่ยนใหม่พังหมดโคตรหนัก
ใส่ขนาดนั้นอ่ะบ้า
มันหนักเกิน
ผมยังพูดว่าตัวเองไอ้ลูกฉีกหนังสือไปเรียนเลยแล้วเรารุ่นเราแม่ง ฉีก ใช้สายรัดผมอะเลิกเรียนปุ๊บวิชานี้ผมไปยัดไว้บนฝ้าเรียนหนังสือผมไม่พกเป้อะ
สมัยเราไอ้ไหมยิ่งเรียนก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนเหลือเล่มเดียวอ่ะ
ใช่ โอ้ใช่ผมฉีกหมดอาจารย์วันนี้ผมเรียนอ่ะวันนี้อาจารย์รู้แล้วเรียนบทนี้ผมฉีกไปบทที่หนึ่ง
ไม่หลบไม่โอ้ก็สู้ไม่ไหวว่าเราทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถูกผมเรียนทุกวิชาวันหนึ่งผมไปแค่นี้ผมฉีกกันแล้วก็สกอตเทปปะ
เออ
อ่ะตะแคงครับ
แค่วันไหนอาจารย์ไปขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรื่องแป๊บนะ
เจอสลักเพชรเลยอาจารย์
ขอสลับเดี๋ยวสลับแป๊บ
อ๋อท้องเลยโหท่าใหม่ท่านี้ไม่เคยเจอ
อ่ะหายใจลึกๆหายใจเข้าลึกเลย อ่ะปล่อยปล่อยครับปล่อยเลยอ่ะหายใจเข้าอีกทีปล่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหายใจเข้าเลยลึกๆ
เฮ้ยเป็นไงบ้างอาวุธอันนี้กูไม่เคยโดน
ไม่เคยโดนท่านี้มาแต่รู้สึกว่ามันเจ็บมันเสียวจี๊ดดี
นี่ ฮะ เสียจี๊ดอ่ะ
โชคดีนะในวางแผน
ถ้านาน ถ้านานปุ๊บมันจะวิ่ง
จวด
อาจารย์อ๋อ
ใช่มันไปถึงปลายเท้าแล้วอาจารย์เมื่อกี้
ลงละ
อืม
ผมเจ็บจริงไปถึงปลายเท้าเลย
อืม
แต่ว่าผมมาถูกที่นะอาจารย์เพราะวันนี้ผมกินข้าวกับเพื่อนตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งมื้อสุดท้ายแล้วผมก็ยาวเลยผมกะว่า ในท้องไม่มีอะไรเอาจัดให้แบบดีที่สุด ถ้าเกิดบอกลมอาจารย์นะหายใจไม่ถี่ๆจนตั้งใจบอกบริหารลมหายใจให้อาจารย์
อาจารย์ทีทีอ่ะ
สมาธินิ่งๆแล้วมันจะไม่วอกแวก
ครับ
พอวอกแวกก็จะเก่งละเก่งสู้ละเก่งสู้ตัวก็จะแข็ง พอเราปลดปุ๊บมันก็จะเจ็บยิ่งเก่งเข้าไปอีก
อ๋อคุณนวดอาจารย์ว่าอาจารย์ผมแกล้งตายก่อนแล้วนะ <laughs> ผมแกล้งตายแล้ว <laughs> ผมไปแล้ว
เคยไปเจอหมออะทางใต้อะที่ก็นวดเก่งๆสอบคู่เลยนะเราบอกว่าสอบเดียวก็จะตายห่าแล้ว
ครับ อืม
มึงเล่นคู่เลยเหรอตายเป็นตั๊กแตนเลยอ่ะ
อ๋อ
พอจิ้มไปแต่ละศอกนี่ศอกแหลกจิ้มไปแต่ละทีนี่หายใจแทบไม่ทันเลยแต่ศอกคู่.
อืม